ดูดิ
มีปลาเยอะเปล่า
เอาให้อาหารปลา โอ้ยปลาตะเพียนเต็มเลยอุ้ยมีปลาดุกด้วย
อุ้ยมีปลาดุกด้วย
นี่นู่นอยู่ตรงกลางๆไงลูก
หนุนไปตรงกลางๆไปกับยายเผือกไปเร็วๆ
นั่นน่ะ
โอ้
โอ้ปลาดุกเยอะแยะเลย
ปลาดุก โอ้ พี่นอนมันจะกินพี่นอนไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ไม่ใหญ่เหรอ
ไหนของเปิ้ลได้ไหมเปิ้ลให้ได้ไหม
ใหญ่เลย ก็มากันเต็มเลย
โอ้มันต้องน่าจะเยอะมากเลยนะเนี่ย
มันเท่าตัวไอ้นั่นเลยนะ
เข้าตัว Chopper เลย
อันนี้ปลาตะเพียน
โอ้มีปลาตะเพียนด้วย
ดูตัวนี้ มันเท่าตัวเปอร์เลยว่ะ ชอบแบบนี้อ๋อ
ร้อนก็ไม่กลัวนะเด็กสองคนเนี้ย
ป้าเอาไหม
ปลาเต็ม
ป้าเบิ่งตัวนี้บัดนี้ นั่นน่ะนั่นน่ะ นู่นน่ะ
โอ้ยทำไมตัวนั้นมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
โอ้
โอ้พี่น้องนั้นใหญ่เหมือนฉลามเลยเนี่ยโอ้ย เนี่ย
นี่มาดูนี่
โอ้ย
ที่ไหนเนี่ยนี่ไงนี่ไง
เนี่ยแม่โผล่หัวมันเนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่เหมือนฉลามเลยอ่ะ ใหญ่เหมือนฉลามเลย
มันมานี่แล้ว
แม่
มันมานี่แล้ว
แม่ เอาไปข้างหลัง
นาน
อืม โอ้ปลาเต็ม
ปลาเจม กำลังเบาปลาเย็ม
ปลาเต็มเยอะสุด
ไม่ลงไม่ได้มาปลามันก็กินหนูหมดเลยลูก เห็นไหมน่ะ
ปลาไม่ได้กินกระดูก
ใช่
ๆหมดยังป้าหมดยัง
ดูตัวนั้นดูตัวนั้น
ป้าหมดบูแบแล้วป้าชอบไหมอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ป้าอยู่ที่นี่ไหม ป้าชอบป้าอยู่ที่นี่กับปลาไปเลยเอาไหมเป็นอาหารปลาไปเลยเลยเอาไหม No อาหารปลาหมดบอแบถุงมาให้แม่เดี๋ยวถุงไปทิ้ง มาแม่ไปทิ้งเอง เนี่ยเก็บเออเก็บอ่ะเก็บไปให้ปลาดิ ทำอาหารปลาหกน่ะ